สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์ครับ มาดูกันว่านะครับ ดาวพฤหัสโยกย้ายเนี่ย หลังวันที่ สิบเก้า เมษายนครับ คุณจะเตรียมตัวนะครับ หรือดาวเคลื่อนย้ายตรงนี้มีผลต่อโชคชะตาของคุณในด้านใดบ้างนะครับ ก็ดาวพฤหัสจะมีการย้ายในวันพุธที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ ยกเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งในยะสำคัญเนี่ยของ อ่าพลังงานของดาวพฤหัสมันก็อาจจะพูดถึงความสำเร็จนะครับ อาจจะพูดถึงความมั่นคง อาจจะพูดถึงสิ่งดีๆครับ ซึ่งในการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ในทุกๆครั้งมันมันมันอาจจะมาได้ทั้งการเปลี่ยนแปลงที่ที่ดีขึ้นนะครับ หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ทำให้คุณต้อง เปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่าง หรือเปลี่ยนพลังงานบางอย่างก็ได้ ดังนั้นเนี่ยก็ลองมาดูกันชาวราศีสิงห์ครับ ก็ต้องบอกว่าคุณจะอยู่ในลัคนาหรือราศีก็ได้ แล้วก็ผมต้องบอกว่าให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับฟังในการรับชม อันนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะครับ ถึงคุณจะอยู่ในลัคนา ราศีสิงห์นะครับ ใดๆก็ตามแต่ มันเป็นภาพรวมมากๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงใครนะครับ บุคคลหนึ่งก็ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นครับ อิทธิพลของดาวพฤหัสโยกย้ายเนี่ยจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงหรือมีผลกระทบต่อดวงชะตาชาวราศีสิงห์อย่างไร มี Sun in Virgo ครับ In the Walls ใน เอ่อ Your Realm What Your Soul นะครับ เป็นเหมือนไพ่ที่คนกำลังเก็บข้าวเลย เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ กำลังแบบ อะไรที่คุณลงทุนไป อะไรที่คุณกำลังทำก่อร่างสร้างตัวไปอะครับ คุณหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรลงไป คุณจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นนะครับ อืม แล้วก็มี indecision ครับ Should I stay or go Moon in Gemini นะครับ ราศีเมถุนนะครับ จะเอายังไงดี จะอยู่หรือจะไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าแน่นอนว่าเมื่อดาวโยกย้ายอะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงและในธรรมชาตินะครับ การเปลี่ยนแปลงมันคือความไม่แน่นอนอยู่แล้ว คือ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรมั่นคง ในไพ่ก็เหมือนกัน พลังงานของไพ่ก็เหมือนกันนะครับ มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่าคนคือคนที่เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตของคุณ มันมีคำว่าต้องเลือกอะครับ ต้องเลือกเส้นทางเนี่ยมาอีกแล้วนะครับ Gemini นะครับ Eclipse in Gemini Negotiation คือเข็มทิศนำทาง การนำทาง สัญชาตญาณนำทาง Right to challenge at a new path open หลายๆคนต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์มันคือเส้นทางใหม่ ประตูสู่โอกาสใหม่นะครับ ที่มันเปิดออก มันเป็นการเดินทางเกิดขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงแน่นอนมันเป็นการเดินทางนะครับ มันเป็นการที่คุณต้องเคลื่อนตัว หรือกระทำบางสิ่ง หรือเปลี่ยนนิสัยบางอย่าง หรือเปลี่ยนมุมมองบางอย่าง ในการเปลี่ยนแปลงอะครับ มันไม่ได้เป็นแค่ การเปลี่ยนแปลงในเชิงของคุณจะโยกย้ายจากสถานที่บางสิ่งบางอย่างจากที่นี่ไปที่นั่นจากต่างประเทศมานี่จากไทยไปต่างประเทศอย่างเดียวแต่การเปลี่ยนแปลงที่ผมพูดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นได้ทั้งคุณเปลี่ยน ที่ตัวคุณ เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะครับ เปลี่ยน พัฒนาตัวเองใหม่นะครับเปลี่ยนในในความเชื่อบางสิ่งบางอย่างใหม่เปลี่ยนมุมมองใหม่เปลี่ยนทัศนคติใหม่เปลี่ยน mindset ใหม่ต่างๆก็ได้ ผมรู้สึกว่านะครับแบบ ชาวราศีสิงห์เนี่ย มันมีการตัดสินใจใหญ่ๆมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับคุณเลยนะครับว่าจะเอายังไงดีนะครับมันก็มีภาระที่คุณต้องจัดแจงจัดการอยู่นะครับแต่มันรู้สึกว่า บางคนอ่ะ มันต้องต้องไปที่ใหม่แล้วครับเออต้อง ใช้รูปแบบเดิมไม่ได้แล้วต้องทำรูปแบบใหม่หรือเปลี่ยนรูปแบบของการทำงานใหม่ก็ได้เปลี่ยนรูปแบบของวิธีดำเนินชีวิตการ วิธีดำเนินชีวิตใหม่ก็ได้นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า ดาวพฤหัสโยกย้ายนะครับมันมีอิทธิพลอะไรส่งถึงชาวราศีสิงห์บ้างครับหลังจากวันที่สิบเก้าเมษายนสองห้าหกหก Know your worth ครับ New Moon in Taurus มันอาจจะยากนะครับในการตัดสินใจอะครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเออมันเราไม่รู้อนาคตว่ามันจะยังไงอะครับแล้วการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะแบบดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงมันมาพร้อมกับอะไรที่ดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ครับแต่ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วครับผมรู้สึกว่ามันมันขึ้นอยู่กับพลังงานในตัวคุณหรือสิ่งที่คุณมอง leave the past behind ปล่อยให้อดีตผ่านไปนะครับแล้วก็มุ่งหน้าต่อไปยังอนาคตของคุณหรือใช้ชีวิตต่อไปในปัจจุบันของคุณ Last Quarter Moon in Capricorn นะครับมันอาจจะเป็นการสตาร์ท ชีวิตใหม่เส้นทางใหม่สำหรับบางคนมันเป็นการจบบางสิ่งบางอย่างก็ได้สำหรับบางคนครับชาวราศีสิงห์หรือบางคนนะครับ คือเส้นทางใหม่เนี่ยมันเป็นการตัดสินใจอะคือมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่เติบโตในผลลัพธ์ของชีวิตในด้านต่างๆก็ได้ครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี ในทุกๆการตัดสินใจมันมาพร้อมกับ โอกาสใหม่เสมออะ ผมรู้สึกว่าถ้าคุณนะครับตอนนี้คุณอยู่ในพลังงานที่ดีมากๆแล้วนะครับอยู่ในงานที่ดีมากๆแล้วอยู่ในชีวิตที่มีความสุขมากๆแล้วครับชาวราศีสิงห์การเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามามันก็อาจจะเป็นการตัดสินใจเรื่องอื่นๆที่มันสำคัญต่อชีวิตของคุณก็ได้อาจจะเป็นการตัดสินใจแบบ ทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมไหมนะครับหรืออาจจะเป็นการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับแบบเนี่ยอะไรที่มันสำคัญต่อครอบครัวของคุณก็ได้ครับ ดาวพฤหัสบดียกย้ายครับ จะส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวราศีสิงห์ อย่างไรบ้าง Knight of Wands ครับ Knight of Wands เนี่ยพูดถึง passion พูดถึงการกระทำ พูดถึงการ action พูดถึงการลงมือนะครับ Five of Swords ครับอืม Balance ครับ หรือ Justice การตัดสินใจเลือกเหมือนกันนะครับ Six of Coins มี Emperor ครับ มี Justice ครับ แล้วก็มี Temperance โอเคนะครับ Temperance ครับ Balance ครับ แล้วก็ Knight of Wands มันเป็นไพ่พลังงานของการเคลื่อนที่นะครับ เป็นไพ่พลังงานของการปรับการเปลี่ยน ซึ่ง Temperance มันอาจจะเป็นการผสมผสานหรือหาความลงตัวนะครับ ในชีวิตของคุณก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นการดูสภาวะอารมณ์นะครับของตัวเองเช็คกับสภาวะอารมณ์ของตัวคุณ หรือเป็นการตัดสินใจอย่างรู้ตัวทั่วพร้อม ในทุกๆการเปลี่ยนแปลงหรือทุกๆการที่คุณต้องเลือกทางเลือกใหม่เนี่ย ถ้าคุณเลือกมันด้วยสติปัญญา ถ้าคุณเลือกมันด้วยการวางแผนเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงงานนะครับ หรือปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างที่มันทุกข์ใจหรือการตัดสินใจต้องออกจากความสัมพันธ์แย่ๆนะครับ แน่นอนซึ่งมันมีสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ แต่ถ้าคุณคิดละตระหนักรู้ละว่าคุณตัดสินใจสิ่งนี้เพื่อชีวิตของคุณที่ดีขึ้นก็ได้นะครับ Knight of Wands เนี่ยก็คือก็ได้นะครับ แต่คุณต้องตัดสินใจดีๆ ต้องชั่งน้ำหนักดูนะครับ ว่าคุณจะจะสามารถจัดการกับการตัดสินใจของเส้นทางของตัวคุณได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ บางทีไพ่ขึ้นมาเนี่ย คุณอยากจะเปลี่ยนงานมากๆเลยนะครับ คุณอยากจะเปลี่ยนงานแหละ คุณอยู่ไม่ได้ละ ใน ในงานเนี้ยไม่ไหวทุกข์ทรมาน คุณอยากจะลาออก แต่ถ้าคุณไม่ได้เตรียมพร้อมหรือไม่ได้วางแผนว่าคุณจะออกไปทำอะไร จะออกไปทำอะไรนะครับ หรือวางแผนให้เรียบร้อยแล้วคุณออกไป มันยิ่งทุกข์กว่าเดิมนะครับ เพราะว่าคุณจะกังวลเรื่องเงิน คุณจะทุกข์ใจว่าแบบไม่มีงานนะครับ งานไม่เรียกสักทีนะครับ หรือไปสมัครงานที่ไหนไม่เรียก ดังนั้นเนี่ยในทุกๆการตัดสินใจเลือกเส้นทางหรือเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างใหม่ฮะ คุณต้องตอบตัวเองให้ชัดเจนว่าคุณพร้อมแล้วนะครับ คุณวางแผนสำรอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไว้แล้วครับ คือเหมือนอย่างเช่นนะครับ การสมัครงานมันมีมันมีคำว่าแบบโอกาสในงานใหม่อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วคุณเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยไพ่มันขึ้นมาว่ามันมีโอกาสที่จะได้งานใหม่แต่ แต่คุณเลือกสมัครหรือส่งใบสมัครไปที่เดียวครับ แล้วคุณไม่ได้ขึ้นมา มันจะยังไงอะครับ คุณไม่ได้วางแผนสำรอง ดังนั้นคุณต้องมีแผนสำรองต่างๆ ในทุกๆการตัดสินใจเหมือนกันนะครับ ให้คุณตระหนักรู้ไว้เสมอเลยนะครับ ว่าในโลกนี้เนี่ย สิ่งที่ไม่แน่นอนก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ พระอาทิตย์ที่ใหญ่โตขนาดนั้นยังต้องสยบให้กับพระจันทร์ที่ต้องขึ้นเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นคุณเป็นแค่ <laughs> จิตวิญญาณนะครับ คุณเป็นแค่แบบเป็นแค่แบบอะไรเล็กๆบนโลกนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงอยู่แล้วในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมันไม่มีแน่นอน วันนี้นะครับ ชีวิตของคุณอาจจะเจอความทุกข์ อาจจะเจอความเหนื่อย อาจจะเจอความยาก อาจจะเจอเรื่องราวต้องตัดสินใจยากๆ แต่แน่นอนครับว่าเฮ้ยเมื่อคุณลองตัดสินใจ เมื่อคุณลองกล้าตัดสินใจลองเชื่อหัวใจตัวเองดูนะครับ แล้วคุณเดินไปในเส้นทางนั้นอะ มันอาจจะเป็นเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณมากๆเลยนะครับ มันอาจจะเป็นเส้นทางที่เนี่ยนำคุณไปสู่ความสำเร็จละ แต่ระหว่างทาง คุณตกหลุม คุณตกบ่อนะครับ คุณสะดุดบ้างอะครับ คุณก็จะมี skill อยู่แล้วครับ ว่าคุณจะต้องจัดการกับปัญหาต่างๆเหล่านั้นยังไงครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่าการเตรียมพร้อมนะครับ ทั้งในเชิงของทักษะ skill ความสามารถในในการใช้ชีวิตทางโลกอ่ะ คือสิ่งที่คุณควรมี แล้วก็ skill ทักษะในเชิงของจิตวิญญาณคุณก็ควรมีครับ มันเหมือนแบบคุณจะต้องสมดุลมันทั้งสองทั้งสองด้านให้ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ ถ้าถามว่ามันมีความสำเร็จเกิดขึ้นไหม มันมีการตัดสินใจใหญ่ๆเกิดขึ้นไหม แน่นอนมันมีนะครับ และการตัดสินใจนั้นมันอาจจะเป็นการตัดสินใจในเชิงของเนี่ยเป้าหมายความสำเร็จทิศทางต่อไป Emperor แน่นอนมันบางคนอาจจะเป็นการตัดสินใจในเชิงของธุรกิจนะครับ จะเปิดธุรกิจดีไหม จะไปอยู่ในธุรกิจนั้นดีไหมนะครับ หรือจะจะขยับขยายอะไรต่างๆดีไหม ผมรู้สึกว่ามันมีทิศทางที่เปิดออก แต่นั่นแหละครับ ให้คุณเช็คกับศักยภาพความสามารถของตัวคุณว่า คุณจะไปได้ไหม คุณจะทำได้ไหมอะครับ ซึ่งไพ่มันออกมาในแนวลักษณะประมาณนั้นนะครับ มันคือการต้องเวทต้องชั่งน้ำหนักดูอะครับว่า คือให้เข้าใจธรรมชาติของชีวิตหรือธรรมชาติของธุรกิจหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำอะผมผมรู้สึกแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยส่งผลต่อโชคชะตาหรือดวงชะตาของคุณอย่างไรนะครับ ในเรื่องของเงินนะครับ มีเงินเข้ามาไหมมันมันมันเหมือนมีเงินเข้ามีเงินออก มีเงินเข้ามีเงินออก มันก็คือธรรมดาของเงินเหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมไม่อยากจะให้คุณไปไปรู้สึกว่าชีวิตของคุณติดขัดเรื่องเงินนะครับ เพราะว่าหน้าที่ของเงินก็คือมันเข้ามาหาคุณอะคุณก็ต้องจ่ายออกไปในการลงทุนหรือในการซื้อของหรืออะไรต่างๆอยู่แล้ว ดังนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับที่มุมมองของคุณใหม่ ถ้าคุณรู้สึกว่าทุกเรื่องเงิน Sun in Virgo ผมรู้สึกว่ามันเห็นการเติบโตเกิดขึ้นมา มันเห็นความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมานะครับ Know your worth เนี่ยมันคือความอุดมสมบูรณ์หรือศักยภาพคุณค่าอะไรบางอย่างของคุณเนี่ยมันเติบโตขึ้น มันอาจจะมีคำว่าชื่อเสียง มันอาจจะมีคำว่าความสำเร็จหรือ leader ขึ้นมา หรืออาจจะมีเงินเข้ามานะครับจากการลงทุนก็ได้ หรือได้รับเงินนะครับ หรือเจรจาอะไรต่างๆเกี่ยวกับเงิน มีเงินเข้ามา มันเป็นเหมือน มีเหตุบางสิ่งบางอย่างแล้วให้คุณได้บางสิ่งบางอย่างมานะครับ มันเหมือนเนี่ยคุณหว่านอะไรลงไป คุณก็จะได้รับสิ่งนั้น ดังนั้นเนี่ยหลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ หรือ คุณมาเจอณตอนนี้เนี่ย ให้คุณ กระทำที่พลังงานของตัวคุณให้ดีที่สุดครับ แล้วเมื่อพลังงานของดวงดาวโยกย้ายตรงเนี้ยนะครับ มันจะได้ส่งผลนะครับที่ดีต่อตัวคุณ อิทธิพลครับของดาวพฤหัสโยกย้ายครับจะมีอะไรต่อดวงชะตาของคุณบ้าง Past Life ครับ Release your past life karma. You are an old soul with deep wisdom. Healing your past life will raise your vibration ครับ แล้วก็ leave the past behind น่าจะคล้ายๆกันคือ ถ้าคุณต้องทิ้งอดีต หรือคุณจำเป็นต้อง ออกจากอดีตบางสิ่งบางอย่างที่ มันไม่ได้บริการชีวิตของคุณนะครับ มันก็อาจจะถึงเวลาก็ได้ หรือไพ่ใบนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ของคุณ ยังไงมันก็จะไม่ใช่ครับ ถึงคุณพยายามแทบตายครับ เพื่อให้ ใครสักคน มารักคุณนะครับ แต่ถ้าเขาไม่รักคุณ ยังไงเขาก็ไม่รักอะครับ คือมันไม่ใช่ ยังไงมันก็ไม่ใช่ ดังนั้นผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำได้เลยนะครับ คือเข้าใจครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เป็นของของคุณนะครับ แต่มันจะมีสิ่งที่ควรสำหรับคุณเสมอ คุณอาจจะต้องออกจากงานนะครับ หรือตกงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะครับ แต่มันจะมีสิ่งใหม่โอกาสใหม่อะ ที่เปิดออกให้กับคุณ มันจะมีเส้นทางใหม่เปิดออกให้กับคุณ คุณแค่ต้อง มีสติ คุณก็ต้องดึงตัวเองกลับมาอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ ลองหาช่องทางโอกาสหรือ รูปแบบชีวิตแบบใหม่ดูก็ได้นะครับ เนี่ยผมคิดกับตัวเองนะครับ ผมรู้สึกว่าถามว่าผมอ่านไพ่ผมชอบไหมผมชอบครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมอยู่บ้านอย่างเดียวเนี่ย มันรู้สึกว่าเออพลังงานมันน่าเบื่อละ เพราะตั้งแต่โควิดใช่ไหมครับ ผมก็ทำทำคลิปทำช่องอะไรแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่าปีหน้าเนี่ยผมจะ ลองไปเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับ ผมจะไปสัมภาษณ์งานบนเรือ <laughs> นั่นคือเป้าหมายอย่างหนึ่งที่ผมแบบรู้สึกว่าเอออยากทำอยากลองนะครับ คือไปไปลองดูอะครับ ให้ให้คือคล้ายๆกันนะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีช่องทางแหละให้เราอยู่ที่เราจะเลือกหรือไม่เลือกนะครับมันมันมีทางช้อยต่างๆอยู่แล้วครับมันมีคนมาเสนองานให้ผมอยู่ที่ผมจะเลือกหรือไม่เลือกอะไรก็ตามเจ้านายเก่าก็ชวนกลับไปมีแต่คนชวนกลับไปทำงานแต่ผมแบบรู้สึกว่า ถ้ายังไปอยู่ที่เดิมอะครับมันมันมันก็เหมือนเดิมถึงเงินเดือนจะเยอะขึ้นอะไรต่างๆแต่มันก็จะกลับไปเป็นมลพิษเหมือนเดิมอะครับกับกับตัวเองแต่สิ่งที่ผมตัดสินใจอยากลองไปทำงานบนเรือคือมันได้เดินทางมันได้ท่องเที่ยวมันได้แบบเจอประสบการณ์อะไรต่างๆอะไรแบบนั้นก็ลองไปดูไปท้าทายตัวเองดูดังนั้นผมรู้สึกว่า มันคือการใช้ชีวิตต่อไปอะครับ ถึงแม้ว่าดาวจะเปลี่ยน ทุกปีหรืออะไรจะเปลี่ยนแปลงก็ จะดีหรือไม่ดีก็ตามยังไงคุณก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปแล้วก็ฝึกตัวเองต่อไปอะครับในลักษณะประมาณนี้ มาดูกันนะครับว่า ดาวพฤหัสยกย้ายเคลื่อนย้ายเนี่ยจะมีอิทธิพลอะไรต่อโชคชะตาของคุณบ้าง Circle ครับเนี่ยครับ everything has its right time นะครับ honor the circle of your body turn into the moon magic everything has its right time คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมัน อย่างที่ไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับคุณหว่านอะไรคุณจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นคือณตอนนี้ถ้าคุณกำลัง ลงทุน ในบางสิ่งบางอย่างลงทุนในตัวเองลงทุนในการเรียนบางสิ่งบางอย่างลงทุนในธุรกิจลงทุนในงานหรือคุณกำลังเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างเริ่มต้นพัฒนาตัวเอง เริ่มต้นฝึก จิตวิญญาณอะไรก็ตามอะ ทำไมมันยังไม่เห็นผลนะครับมันอาจจะมีความรู้สึกเออทำไมยังไม่เห็นผลทำไมสิ่งที่ อธิษฐานจิตทำไมสิ่งที่ขอพรหรือทำไมอยู่ในพลังงานดีแล้วยังไม่เห็นผลนะครับคือมันมีจังหวะเวลานะครับ มันคือจักรวาลนะครับมันคือพลังงานที่สูงกว่าคุณ มันคือพลังงานที่ คือสิ่งที่คุณทำได้คือฝึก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  แล้วก็ความสม่ำเสมอนะครับ ในการลงมือทำอะไรบางอย่างซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆอันนี้ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จนะครับหรืออยากจะมั่งคั่งร่ำรวยนะครับนอกจากในเชิงในเชิงของเทคนิค mindset ดึงดูดความสำเร็จอะไรแล้วก็ตามแต่ในเชิงของกายภาพครับถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆคือ คุณต้องกระทำหรือ ลงทุนนะครับหรือหาช่องทางครับที่ให้เงินมันงอกเงยหรือต่อเงินได้ครับเอออะไรแบบนั้น หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับคือ มันมีวงโคจรนะครับหรือการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วตอนนี้อะครับ มันเป็นจังหวะของชีวิตของคุณขึ้นใช่ไหมครับบางจังหวะมันก็อาจจะสะดุดนะครับแต่มันไม่ได้ถึงกับจม ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณจม ชีวิตของคุณแบบแย่นะครับขอให้คุณตระหนักรู้ไว้อะครับว่า นั่นคือธรรมดานะครับ เพราะ ทุกคนมีจังหวะชีวิตแบบนั้น คนประสบความสำเร็จทุกคนก็มีจังหวะชีวิตแบบนั้น วันนี้ผมเพิ่งดูดวงให้พี่คนหนึ่งก็ต้องขออนุญาตนะครับ คือ เขามีรายได้เยอะมากๆ เขาบอกว่าโหก่อนหน้านี้ชีวิตเขาแบบ ก็เจออะไรมาหนักเหมือนกัน ซึ่ง เขายังลุยได้เลย เขายังสู้ขึ้นได้เลย แล้วสิ่งที่ผมจำได้คือ พลังงานในตัวเขามันดีมากๆ มุมมองวิธีคิดหรือความเชื่อบางอย่างในตัวเองอะครับ มันมันเยอะมากๆ ผมก็เลยไม่แปลกใจว่า ทำไมเขาถึงมาอยู่จุดนี้ได้ครับ ทั้งที่ชีวิตเขาสะดุดมาแบบ เจ็บปวดเหมือนกันนะ ดังนั้นผมรู้สึกว่ามันมันมันมีช่วงระยะเวลาจักรวาลจัดสรรหรือ ดี วาย จัดสรรหรือบุญจัดสรรหรืออะไรจัดสรรก็ตามอะครับ ว่าให้คุณได้เก็บเกี่ยวผลลัพธ์ของการกระทำตรงนั้นอยู่นะครับ วันนี้คุณอาจจะทุกข์ใจนะครับ อะไรต่างๆอยู่ ออกมาครับ อนุญาตให้ตัวเองได้ออกไป ลองผิดลองถูก <laughs> อนุญาตให้ตัวเองออกไปได้ได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ไปเจอกับมุมมองใหม่ๆ ได้ไปเจอกับ บททดสอบอะไรใหม่ๆก็ได้ครับ ผมรู้สึกว่าชีวิตเรามัน มันสนุกนะที่เวลาที่เราผ่านอะไรต่างๆไปได้ แล้วเรากลับมามองตัวเองอะ่ะ มันเป็นคำนี้เลยครับว่า know your worth คือคุณคู่ควรนะครับ บางสิ่งบางอย่าง และคุณก็คู่ควรกับความสำเร็จอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น ความสำเร็จของคุณนะครับ มันคือการตัดสินใจเหมือนกัน คุณอยากจะประสบความสำเร็จแบบไหน คุณอยากจะมีชีวิตแบบไหน มันไม่ได้เป็นไพ่ที่บอกคุณ แต่มันคือ คุณนะครับ มีพลังงานแห่งการเลือกตรงนั้นอยู่แล้ว และพลังงานแห่งการเลือกนี้ก็อยู่ในตัวคุณนะครับ ผมต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่ผมอ่านไพ่อาจจะไม่ได้แบบเหมือนคนอื่น แต่ผมรู้สึกว่าพลังงานของไพ่อะมัน กำลัง บอกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในของตัวคุณนะครับ เชิงจิตวิญญาณของคุณ เชิง mindset ของคุณ เชิงมุมมองของคุณนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณได้รับนะครับ สิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นจากพลังงานในตัวคุณนั่นเอง ก็อาจจะเป็นข้อความครับ message ทั้งหมดประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีสิงห์ครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการ support สนับสนุนนะครับ การ donate เงินนะครับต่างๆ แล้วก็การส่งดาวนะครับ ขอบคุณมากๆครับ